ចងមើលពងក្លេ
ชนะ
ជឹបជឹប
โอละอาบาง ตาบาดเลยกันตู โมรัวบาง โอ จะมองเอ้ยชนะมารุง บาง ชนะมวยจุม คนี
ใช่จ้า
โอ โรปรองเว้ยชนะมารุงบาง ชนะมวยจุม คนี
นี่บองสักอะไร จูไว้ สไรเดลบองตระกองเอ้ย นี่บองสัก อะไร จูไว้ สไรเดลบองตระกองว่าจองจัด เว้ยสไรกรมือมาลูกดวงเนื้อเนียง กับปรีเงยเตราจอเลยชงาย ถ้าจองจัดกรมมาลูกด ងเด้อเนียง ตำปรีเงยบองโจเลยชงาย โอ้แม่บองเกิดปัญญา รู้สรายเอ้ยประสาหมอไม้ โอ้แม่บอง ว่าเกิดปัญญา รู้สรายเอ้ยประสาหมอไม้ บองกันตุง เวยกันตุงเอ้ยจุดหมายเด้อเนียง อันเนตรยเอ้ยตึกมาเด มองอำลง อ๋อสันดายมาลูกตงเด้อเนียง ย้อนกึดเนยมินดอลเอ้ยกันนี้
สวัสดีทุกท่านเลยนะ
สวัสดีสำหรับพี่น้องทางอำเภอขวาวทุกท่านนะ เนื่องจากว่าวันนี้เวลาน้อยนะครับของสวยๆงามๆยังอยู่ด้านหลังนะครับ มารำกันตรึมกันต่อนะทั้งสองเพลงก็แล้วกันครับ
โอ้พระชอจำปี คนดีนี่เศร้าใจ พระชอจำปี คนดีนี่เศร้าใจ น้องอยากร้องไห้ด้วยใจสาวอยากมีแฟนน้องอยากร้องไห้ด้วยใจสาวอยากมีแฟนเห็นคนอื่นควงคู่ อยากล้อเกี่ยวแขนเห็นคนอื่นควงคู่ อยากล้อเกี่ยวแขนน้องอยากมีแฟนควงแขนกับเขาแต่ยิ่งคิดยิ่งเศร้าโดยแฟนสาวยังไม่ม
เจ้าเจ้าจำเรียงได้ยินเสียงเอ่ยว่าจี
ี
เจ้าเจ้าจำเรียงได้ยินเสียงเอ่ยว่าจีอามุขเมาอย่างพี่จะเก็บมันไว้ทำไมไอ้หน้าดำอย่างพี่จะเก็บมันไว้ทำไม พอยืนเรียงเคียงมองรอน้องยืนสัมพันธ์ใน เรายืนเรียงเคียงมองรอน้องยืนสัมพันธ์ในข้างนอกดำขี้ไกลในเนื้อผ่องแผ้วนพพระคุณข้างนอกดำขี้ไกลในเนื้อผ่องแผ้วนพพระคุณ เออได้งาต้องอ่ะไงนะ
ถ้าเลือกตัวพี่เป็นราชินีแห่งความจน
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบอันชัดชัด
ถ้าเลือกตัวพี่เป็นราชินี แห่งความจนฐานะพี่ขัดสนดำยิ่งกว่าถ่านในเตา
เอ้ยปะหน่อย
ฐานะพี่ขัดสนดำยิ่งกว่าถ่านในเตา เดินควงตัวพี่สิ้นราศีอับเฉา
ไอ้เยอะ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  ฮึบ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 
เดินควงตัวพี่สิ้นราศีอับเฉาอาจจะให้ดีนะตาเท่าก็ข้ามเขาไปให้ไกลอาจจะให้ดีนะตาเท่าก็ข้ามเขาไปให้ไกล
เฮ้ยช้ำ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 เมาช้ำใจหนักหนา ช้ำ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 ไอ้ดำช้ำใจหนักหนาไปพี่เกิดมายายปรับทับตราขี้ใครไปพี่เกิดมายายปรับทับตราขี้ใคร เธอไม่รักไม่รู้จะตื้อทำไม เธอไม่รักไม่รู้จะตื้อมันทำไมเอาเชิญเลือกตามใจพี่ชายบายบายเอวังเชิญเชิญเลือกตามสบายไอ้นางก้าก็บายเอ วัง
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยพี่เอ้ยเวลาน้อยครับ <laughs> ต้องเริ่มก็เริ่มเลยบ่าวเอ้ย บะคุยสตางค์เด้ เฮ้ยยะยะยะ อีกสักเพลงแล้วกันนะก่อนที่จะพบกับของสวยๆงามๆด้านหลังเวทีนะครับคนก็คงจะมีโอกาสนะได้มารับใช้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า พิธีการด้านหลังยังอยู่นะการประกวดของสวยๆงามๆยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นนะใครที่มาให้กำลังใจสำหรับนางงามนะเล็งๆไว้กันแล้วกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แก้วงามอารามล้ำเรืองรอง คู่ปราสาททองโบราณสถานพระเสียร
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวอำเภอเขวาสินรินทร์ทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะคะที่ทุกท่านได้มารวมตัวกันนะคะเพื่อชมการประกวดมิสปะเกือม
ใช่แล้วค่ะคุณใบบัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนเลยนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันใบเตยเทวินีนะคะ
และสวัสดีค่ะดิฉันใบบัวปิยฉัตรนะคะ
เป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสู้น้องๆหลังเวทีไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ผู้ที่มาประกวดนะคะก็มีอยู่หลายเพศหลายวัยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจำกัดเพศจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือเพศที่สามนั่นเอง
เขาเรียกว่าเพศทางเลือก
เลือกทางไหนคะ
ทางสามแพร่งค่ะคุณใบบัว
อ๋อเหรอคะ จะบอกไว้ตรงนี้นะคะว่าการประกวดในครั้งนี้นะคะทุกท่านต้องดูให้ดีๆมีทั้งสวยมีทั้งผี
แน่นอนค่ะว่าบนโลกใบนี้มีทั้งผีและคนค่ะคุณใบบัว
ใช่ค่ะถ้าสวยเนี่ยท่านคณะกรรมการจะเป็นคนตัดสิน
และถ้าผีผีล่ะคะ
เจ้าที่ค่ะตัดสิน ได้เตรียมมาไหมคะ
ตอนนี้เขาจะฌาปนดิฉันหรือเปล่าคะทำไมควันขโมงเลยตอนนี้
ก็ก็นั่นสิคะ
รู้สึกว่าหรือว่าฉีดไล่ยุงอะไรยังไงคะ มองไม่เห็นหน้าดิฉันเลยตอนนี้
มองเห็นหน้าดิฉันไหมคะ รู้สึกว่าฉีดเยอะเกินไปนะ โอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ของการประกวดมิสประเกือมนะคะประกวดโดยสาวประเภทสองนั่นเอง
ในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ปะเกือมเรือมกันตรึมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประจำอำเภอขวาวสินรินทร์ค่ะ
ค่ะ อุ้ยเพลงหวานใช่
ดนตรีโรแมนติกมาก
เหมาะกับหน้าดิฉันมาก
หน้าคุณไม่โรแมนติกค่ะอีโรติก
หน้าหวานนะ หน้าหวานนะคะ
ทำไมคะ
เหมือนสังขยาเลย
นึกว่าเละเหมือนสังขยานะคะ
เขียวๆอะค่ะเหมือนสังขยา อ่านะคะดิฉันขอแจ้งนะคะตำแหน่งนะคะที่จะได้ในวันนี้ก็คือ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะคะผู้ชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทถ้วยพร้อมสายสะพายค่ะ และที่สองนะคะตามมาติดๆเลยค่ะได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ ถ้วยพร้อมสายสะพายเช่นกันค่ะ รางวัลที่สามนะคะก็จะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทถ้วยพร้อมสายสะพายเช่นเดียวกันค่ะ รางวัลที่สี่นะคะก็จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทค่ะ รางวัลที่ห้านะคะก็จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ รางวัล Popular Vote นะคะหรือขวัญใจสื่อขวัญใจมวลชนนะคะก็จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทนะคะพร้อมสายสะพาย การประกวดการแต่งกายสวยงามนะคะก็จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมสายสะพายเช่นเดียวกันค่ะและรางวัลพยายามสวยนะคะ มีด้วยนะ
มีค่ะคนที่แบบว่าพยายามมากที่สุดในค่ำคืนนี้จะได้รับรางวัลนี้ไปใช่ไหมคะคุณใบบัว
ใช่ค่ะรางวัลพยายามสวยนะคะก็จะได้รับก็จะได้ รู้สึกเหนื่อยตัวเองมากเลยเนาะ ก็จะได้
เพราะคุณกำลังพยายามอยู่ค่ะตอนนี้
ใช่
ดิฉันดูออก
ก็จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมสายสะพายเช่นเดียวกันค่ะ
และไม่ได้โกรธเก็บกระดูกด้วยเหรอคะ
มีแถมไหม
ดิฉันแถมให้ค่ะนี้
ผู้สนับสนุนท่านใดนะคะที่ซื้อกดเก็บกระดูกมาแล้วนะคะไม่ได้ใช้งานก็สามารถมอบให้นางงามเราได้นะคะติดต่อได้หลังเวทีได้เลยนะคะ
และเช่นกันค่ะคุณใบบัววันนี้เราก็สวมใส่ชุดนะคะเป็นผ้าไหมนะคะวันนี้
ใช่ค่ะออกแนวอะไรคะคุณใบเตย
แนวไหนดิฉันก็ไม่ทราบค่ะ
แนวตะเข็บชายแดนเนาะ
แล้วนี้เราก็ได้ใส่เครื่องเงินนะคะประเกือมจากเอ่ออำเภอขวาวสินรินทร์ด้วยเป็นไงคะสวยงามไหมคะวันนี้
ถ้าสวยขอเสียงโห่ดังๆค่ะ เสียงโห่ค่ะไม่ใช่เสียงฮิ้ว
อันนี้อันนี้โหไล่หรือเปล่าล่ะคะ
ถ้าคิดว่าคุณใบเตยสวยนะคะก็จะปรบมือดังๆค่ะ และถ้าคิดว่าดิฉันสวยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆกว่าค่ะ
นี่คุณขี้โกงหรือเปล่า
เอาคิดก่อนถ้าคิดว่าคุณใบเตยสวยกว่านะคะโยนเหรียญบาทขึ้นมาเลยค่ะ
อะดิฉันอ้าปากรอแล้วตอนนี้
<laughs> อย่าก้มแรงนะคะ
เดี๋ยวเหรียญหล่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะอ่านะคะผู้ที่ สนับสนุนถ้วยรางวัลนะคะก็จะมีขวัญใจสื่อมวลชนด้วยก็จะรับถ้วยรางวัลไปด้วยนะคะที่ไม่ได้ประกาศไปเมื่อสักครู่จะมีขวัญใจมหาชนไม่ใช่สื่อมวลชนสิขวัญใจมหาชนนะคะรางวัลนางงามพยายามสวยและรางวัลแต่งกายสวยงามก็จะได้รับถ้วยรางวัลด้วยจาก ดี แอนด์ ดี Sound นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็งานในเอ่อในครั้งนี้นะคะจัดตั้งแต่ที่วันไหนคะคุณใบบัวคะ
วันที่ ยี่สิบ ค่ะคือเมื่อวานนั่นเองเมื่อวานจะมีการประกวดมิสปะเกือมเช่นกันแต่เป็น
มิสเตอร์จะเป็นสุภาพสตรี
ชนีมระ
ใช่ไหมคะ หมอนทองหรือว่าชะนีกระดุมพันไหนคะ
เป็นกันยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่เทศกาลเกษตรค่ะคุณไม่ได้ประกวดทุเรียนนะคะ
อะไรคะ ค่ะและงานนี้นะคะก็จะได้ งานนี้จัดขึ้นโดยนะคะคุณเจริญรักมีพร้อมนะคะและคณะการจัดทำนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย
ข้างหน้านะคะสามารถขยับมานั่งด้านหน้าได้นะคะเพื่อให้เอ่อพ่อแม่พี่น้องด้านหลังนะคะได้เข้ามาชมในบริเวณด้านหน้าเวทีของเราก็ได้นะคะจะได้เป็นการเอ่อเพิ่มสถานที่ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างนอกได้เข้ามารับชมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสังเกตว่าวันนี้นะคะมีคนเยอะมากเป็นพิเศษนะคะเพราะมีประกวดอะไรที่แปลก
แต่ที่ไม่ใช่คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ๆเหรอคะ
รวมถึงเราสองคนด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่มั้งคะอ่านะคะ ทุกท่านนะคะที่อยู่รอบนอกนะคะถ้าได้ยินเสียงดิฉันแล้วนะคะโปรดตรงมาตรงนี้ค่ะว่าดิฉันกำลังทำอะไรกันอยู่บนเวที
แล้วก็ทำการกรวดน้ำให้ดิฉันสองคนด้วย
ถูกต้อง
ไม่ใช่ผีนะคะสวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ย วกเข้าเรื่องตลอด
เวลาถามอะไรไม่ค่อยตอบเลย
อ่ะขยับมาหน่อยนะคะขยับเข้ามาหน่อยอ่ะ เดี๋ยวกำลังจัดสถานที่อยู่
ฝั่งนี้ขยับมาได้อีกนะคะดิฉันไม่กัดค่ะแค่พ่นยางใส่
และใครเชียร์ใครนะคะก็สามารถ ร่วมเชียร์ได้นะคะโดยการโหวตนะคะ
และวันนี้พิเศษมากเลยค่ะสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ
ยังไงคะ
เรามีมาลัยมาจำหน่ายด้วยนะคะ
อ๋อรางวัลขวัญใจมหาชนจะมีมาลัยมาจำหน่าย
ใช่ค่ะสามารถสอบถามได้ที่เต็นท์กองอำนวยการได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะซื้อมาลัยเพื่อมอบให้กับสาวงามที่ตนนะคะชื่นชอบและก็เชียร์อยู่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะและมาลัยนะคะที่ฉันสอบถามมาแล้วให้แล้วเมื่อกี้
ค่ะ
จำหน่ายเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
พวงละหนึ่งร้อยบาทค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ก็คือค่าตัวดิฉันสองคน ไม่ใช่ค่ะเพื่อการกุศลนะคะในครั้งนี้ด้วย
<laughs> และท่านใดใจดีนะคะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีดิฉันได้ทันทีทันใดเลยนะคะ
ดิฉันว่าให้หน้าเวทีดีกว่าค่ะเร็วกว่า
จริงใช่ไหมโอนมันเสียเวลา
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรารอท่านเอ่อรอสักครู่นะคะให้ท่านผู้มีเกียรติเนี่ยได้มากันเยอะๆก่อนเนาะแล้วก็จะมีการประกวดขึ้น
แต่ตอนนี้คือมีตะกรวดอยู่บนเวที ใช่ไหมคะ
ยังไม่ประกวด
ประกวดแล้ววันนี้ในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณใบบัว
ก็จะมีการออกบูธต่างๆนะคะจาก ตำบลนะคะในเขวาสินรินทร์นั่นเองค่ะ
เป็นเอ่อเป็นบูธของผลิตภัณฑ์โอท็อปใช่ไหมคะคุณใบบัว
ใช่ค่ะจะมีการจำหน่ายนะคะเครื่องดื่มนะคะพร้อมทั้งอาหารแล้วก็เครื่อง ประเกือมใช่ไหม
ค่ะเครื่องเงินเป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอเขวาสินรินทร์ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าว่าข้อมูลบางอย่างผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันสองคนนี้เดินทางมาจากเอ่อที่อื่นนะคะไม่ใช่เจ้าถิ่นต้องขออภัยด้วย
มีไหมเครื่องเงินประเกือม ไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าที่ว่าอย่างนี้เถอะ
เจ้าถิ่นค่ะแต่หน้าอาจจะคลับคล้ายเจ้าที่แถวนี้
แต่งตัวเหมือนเจ้านาง
แต่หน้า
เจ้าที่
วันนี้เราก็มาในชุดเอ่อชุดของชาวกุยใช่ไหมคะชาวสวย
ใช่อะกุยอะไรคะอันนี้กุยอะไร
กุยเฉยๆค่ะไม่มีอย่างอื่นต่อนะคะคุณใบบัว
อ๋อเหรอ อย่าคิดนะคะ
ไม่ต้องคิดตามดิฉันก็ได้นะและยังมีเอ่อกิจกรรมอย่างอื่นอีกนะคุณใบบัวค่ะด้านนี้ก็จะมีเป็น วงดนตรีทางนี้ก็จะมีให้ชมตลอดคืนด้วยนะคะรว่มถึงฝั่งข้างหลังเอ่อที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นการชกมวยด้วยเพราะว่าลงจากเวทีดิฉันก็จะไปเปรียบมวยต่อ
ใช นะคะ อ๋อ <laughs> คู่ต่อไปใช่ไหม แล้วได้คู่ยัง
อะไรนะคะ
รุ่นไหนคะรุ่นไหน
ก็จะมาหาคืนนี้แหละค่ะ
รุ่นควายเวทเดี๋ยวฉันไปคุยให้ ขา
นั่ง อะไรคะคุณพี่ขา